จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง แล้วสำหรับงานประกาศรางวัลสุดยอดแห่งปี THBA สองพันยี่สิบสาม Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสาม รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่การันตีคุณภาพสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย และเพื่อช่วยยกระดับวงการธุรกิจสุขภาพและความงามของไทยไปสู่ระดับโลก โดยเป็นความร่วมมือระหว่างรายการอายุน้อยร้อยล้าน รายการด้านธุรกิจที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจและจุดประกายความสำเร็จมาอย่างยาวนานตลอด สิบสอง ปี โดยมีคุณก้อง อัครรัตน์ นิติพล และบริษัทวินวิน พีอาร์พลัส จำกัด ผู้นำแห่งวงการสื่อประชาสัมพันธ์ ที่สร้างความวินให้ทั้งแบรนด์และผู้บริโภค โดยคุณทิพย์ ทิติมา สิรินธรานนท์ ผู้ที่คร่ำวอดในวงการธุรกิจสุขภาพและความงามมายาวนาน ยี่สิบ ปี และขอแสดงความยินดีกับคุณรุจิรามาน้อย ซี อี โอ บริษัท ไอออร่า เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด ผู้นำทางด้านผลิตภัณฑ์สกินแคร์ชื่อดังอย่างเจลว่านไอออร่า ซึ่งได้รับความนิยมและมีกระแสตอบรับดีมาก โดยการันตีโดยรางวัลมากมาย เช่นธุรกิจดีเด่นแห่งปี สองพันสิบเจ็ด อาเซียนพลัสอวอร์ด สองพันสิบเจ็ด Top Brand Award ปี สองพันสิบแปด และยังมีรางวัลอีกมากมาย และล่าสุดได้รับรางวัลในหมวด The Masterpiece Business of Skincare ในงานประกาศรางวัล Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย
สวัสดีนะคะ แอนนะคะ เจ้าของแบรนด์ ไอออร่า ค่ะ ไอออร่า เป็นธุรกิจสกินแคร์นะคะ เราขายทั้งในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกต่างประเทศค่ะ การที่ได้เข้ารับรางวัลครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากนะคะ ภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ทำธุรกิจมา แปด ปีนะคะ วันนี้ก็ได้รางวัลนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเป็นรางวัลที่มันเป็นรางวัลที่คู่ควรนะคะ กับสิ่งที่เราตั้งใจทำมาตลอดค่ะค่ะ แผนการตลาดของ ไอออร่า นะคะ เรามุ่งหน้านะคะ ส่งสินค้านะคะ ส่งสินค้าไทยนะคะ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพของเราเนี่ย ส่งออกประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เรานะคะ ตอนนี้เราได้มีการส่งออกประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้ว แล้วเราจะก็ก็จะขยายออกสู่อาเซียนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ธุรกิจนะคะ หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยก็เริ่มมีปัญหานะคะ แต่ว่าธุรกิจที่ยังไปต่อได้นะคะ แล้วก็ยังสร้างรายได้ได้อยู่นะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปหน้าร้านเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปพบเจอผู้คนเลยนะคะ มันก็คือธุรกิจออนไลน์ค่ะ ไอออร่า ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ และธุรกิจของเราเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่สามารถสื่อสารกับผู้คนได้มากค่ะ สามารถส่งต่อสินค้าของเรานะคะ ผ่านไปทางไปทั่วโลกนะคะ ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ผ่านทางออนไลน์ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็อย่างส่วนตัวนะคะ แอนเนี่ยส่งออกสกินแคร์นะคะ เราก็ได้มีการเอ่อได้ศึกษานะคะ เกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ ศึกษาทั้งในเรื่องของการขายตลาดนะคะ ว่าเขาขายกันยังไงนะคะ แล้วก็ culture ต่างๆในประเทศของเขานะคะ แอนก็รู้สึกว่า มันมีช่องทางค่ะ มันมีช่องทางที่ไปต่อได้แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเราตั้งใจที่จะเอาสินค้าที่เราของเราเนี่ย ถ้าสินค้าเราดีมีคุณภาพนะคะ เพื่อนบ้านนะคะของเราเนี่ยสนใจสินค้าไทยเป็นอย่างมากค่ะ เราสามารถนำสินค้าของเราส่งออกได้แน่นอนค่ะ ค่ะ ถ้าต้องการติดต่อ ไอออร่า นะคะ สามารถ search ที่เพจ Facebook นะคะ ไอออร่า Thailand ได้เลยค่ะ